สันนิษฐานว่า คนไทยมุสลิมเป็นผู้ตั้งรกรากก่อนเพื่อน ชื่อของบ้านน่าจะมาจากคำเพี้ยนชื่อของคน ชื่อของคนก็คือโตโหมด มาเพี้ยนเป็นตำโหมดเสีย
ทั้งคนพุทธและมุสลิมทำงานร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยกศาสนา
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับน้ำหวานชดารัตน์ทุมา นักการตลาดรุ่นใหม่นะคะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ จะพาไปดูสถานที่จัดงานประเพณีทำบุญเยี่ยมหลุมฝังศพสองศาสนา ของชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม มีการเคารพวิญญาณบรรพบุรุษร่วมกัน เชื่อว่ามีแห่งเดียวในโลกนะคะ ที่สองศาสนาทำพิธีร่วมกัน ที่นี่คือชุมชนตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณป่าช้าของชาวพุทธ และกุโบร์ฝังศพของโต๊ะหมูดชาวอิสลาม หรือที่เรียกว่าควนตะโหมด หรือควนศพทวด ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ห่างจากตัวเมืองพัทลุงประมาณ 50 กิโลเมตร เดิมทีงานบุญบนควนหรือพิธีไหว้ศพทวดเป็นเนินที่ตั้งหลุมศพทวดโต๊ะละหมาด บรรพบุรุษคนแรกของชาวไทยพุทธและมุสลิม ในชุมชนตะโหมดแห่งนี้ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก ประเพณีดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ 15 เมษายนของทุกปี จัดขึ้นหลังจากวันสงกรานต์ ก่อนที่จะถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ชาวบ้านก็จะนำถุงทราย ไม้กวาดมาทำความสะอาดบริเวณหลุมฝังศพของบรรพบุรุษ ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม ชุมชนตะโหมดได้จัดประเพณีสองศาสนามาหลายชั่วอายุคน เป็นประเพณีทำบุญเก่าแก่ในชุมชน มีผู้นำทั้งสองศาสนามาประกอบพิธีกรรมร่วมกัน โดยคนไทยพุทธจะทำอาหารที่ไม่มีเนื้อหมูมาทำบุญร่วมกับคนไทยมุสลิม โดยแบ่งพื้นที่ประกอบพิธีกรรม มีทวดโต๊ะละหมาด ซึ่งปัจจุบันได้มีเสาหลักเมืองตะโหมดมาเป็นสัญลักษณ์และศูนย์รวมน้ำใจแก่คนตะโหมดอยู่ตรงกลาง ด้านบนจะมีศาลาสำหรับทำศาสนกิจของไทยพุทธ ส่วนด้านล่างก็จะมีศาลาสำหรับทำศาสนกิจของอิสลาม
ใครจะมาจำลอง อยากให้ทำจำลองเลยไม่เอา ถึงว่าหนักคนมาสักเบิ้นคนก็ไม่เอา ก็มีผู้หาคนหนึ่งแล้ว ก็มีป้าคนมาจำลองเหตุการณ์ทำใต้ทำบอกไม่ได้ คือ เรื่องมันอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องจำลอง เรามาทำใกล้แบบนี้มันไม่เป็นข้อไม่ยังเป็นข้อไม่ศักดิ์สิทธิ์ ว่าถ้าใครต้องการนี้ข้อมูลดีๆข้อมูลและภาพ ที่ปรากฏ ทางสังคมก็ให้มาตามในวันที่ที่มา พอถึงวันที่มาคนทุกคนก็มาป่ะใส่พุทธตื้อจันมาที่เป็นโตอาหารมา ตรงนู้นที่อันตรานั่นก็ เราทำให้กันเลย ไอ้ก็มุสลิมมัน ซึ่งก็เต็มหมดตัวอิหม่ามก็จะวันนั้นตั้งวัน เขาไม่เก่งมู่ เราก็จะมาทำบุญในตัว ที่เป็นอิสลาม ไม่ความว่าหัวใจของคนเหมือนนั้นนั้นอยู่กับ หัวใจของไทยพุทธนั้น อยู่กับมุสลิม
เมื่อสิ้นสุดพิธีกรรมก็จะมีการพบปะชาวบ้าน
คือทุกคน
โดยโต๊ะอิหม่ามและพระจะมาหารือกับชาวบ้านในเรื่องต่างๆ
ผู้หลง นำชุมชนมาตั้งกันที่นี่น่าใจน่าหวานนะเราไม่ตั้งเป็นเศรษฐีเบื่อนั้น
หรือต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการรับประทานอาหารร่วมกันในหมู่เครือญาติทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม
ก็ไอ้ก็ถือโตพูด ถือว่า พอทันตายแล้ว
จะไม่มีการแบ่งแยกศาสนากัน
ก็มากว้างที่นี่นะ
ความกลมกลืนทางวัฒนธรรมในชุมชนสองศาสนา
ตาม ว่าจัดเข้ามูลที่ก็ซึบรอบเราได้ง่ามาได้ก็คือทุกห้องรอบนั่นเลยนั่นที่ต้องเรานั่นนะ
คือการอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขในสังคม การช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างสองศาสนา
เป็นสีศักดิ์สิทธิ์
การทำบุญร่วมกัน
ต้องคนนะครับไอ้ต้องไปเลย
การไปมาหาสู่
พอฟังรอบแล้วก็
ความเข้าใจ และการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน
มาก็ตั้งไปกันอย่างนี้ ที่ช่วงก็คืออันดับแรกก็แสดงธรรมเทศนา
รวมถึงการทำกิจกรรมร่วมกัน ถือว่าชุมชนสองศาสนานี้นะคะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
เทศก้อนเทศแล้วไอ้ที่เทศเสร็จกัน
และมีที่เดียวในโลก วันที่ 15 เมษายน ถ้าใครอยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง สามารถเดินทางมาทำบุญได้ที่ชุมชนตะโหมดแห่งนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ